สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ลูกสะใภ้อากงอาม่างานเข้า จากกรณีเรื่องราวที่มีการกล่าวถึงและแชร์กันเป็นจำนวนมากในโลกโซเชียลเมื่อทางผู้ใช้เฟซบุ๊กลายทองจันทรวันได้โพสต์ลงในโลกออนไลน์กับป้ายไวนิลขนาดใหญ่บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีจนมีการแชร์ในโลกโซเชียลกันเป็นจำนวนมากขอบคุณความยุติธรรมที่มีอยู่จริงขอบคุณที่ให้โอกาสได้ทำงานต่อไปพร้อมภาพป้ายขนาดใหญ่ความยุติธรรมมีจริงที่ดินและปั๊มน้ำมันปตท.ลานสักเป็นของนายจิวกับนางน้องพ่อแม่ลูกเนรคุณกับสะใภ้ไม่มีสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นซึ่งทางอากงอาม่าก็ได้ออกมาเปิดใจพร้อมปล่อยโฮกลายเป็นเรื่องราวสะเทือนใจผู้คนในสังคมไทยความคืบหน้าล่าสุดนั้นเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ ทางเพจบิ๊กเรียนเผยว่าต้องเสียชื่อเสียงรวมทั้งแทบจะถูกบังคับคดียึดทรัพย์อันเป็นสินสมรสคู่กรณีฟ้องลูกสะใภ้อากงอาม่าเป็นเงินสิบล้านบาทจับได้คบซ้อนเพราะทนถูกลูกสะใภ้อากงอาม่าระรานเหยียดหยามศักดิ์ศรีไม่ไหวจนทำให้ครอบครัวแทบพังจึงรวบรวมหลักฐานฟ้องศาลเรียกสิทธิค่าทดแทนสิบล้านบาทเหตุความขัดแย้งนายจิวเฮนคงอายุแปดสิบสี่ปีและนางน้อยพิทักษ์บวรชัยอายุเจ็ดสิบเก้าปีจับโปะลูกสะใภ้ได้แต่ยังให้อภัยถ้ากลับตัวและสำนึกผิดได้ข้อมูลทราบมาว่ามีผู้หญิงท่านหนึ่งหน้าที่การงานสูงสามีเป็นถึงอดีตนายตำรวจฟ้องลูกสะใภ้อากงอาม่าเป็นเงินสูงถึงสิบล้านบาทมีคำพิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวกลางตัดสินให้ชนะคดีแต่สิบล้านบาทสูงไปอุทธรณ์ของโจทก์ฟังขึ้นพิพากษากลับให้จำเลยลูกสะใภ้อากงอาม่าชำระค่าทดแทนให้แก่โจทก์สองล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนับถัดจากวันฟ้องพบว่าสะใภ้อากงอาม่าถูกฟ้องคดีแพ่งเหตุจากคบซ้อนเมื่อถามไปยังอากงอาม่าใช่เหตุนี้หรือไม่ที่อากงอาม่าขอเรียกทรัพย์สมบัติทั้งหมดจากลูกๆคืนมาเพื่อแบ่งมรดกและยกให้ใหม่จนนำไปสู่การถูกลูกชายลูกสะใภ้ฟ้องขับไล่อากงอาม่าและวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อากงอาม่าต้องไปขึ้นศาลจังหวัดอุทัยธานีอย่างไรก็ตามหากมีความคืบหน้าอย่างไรจะรายงานให้ทราบต่อไปครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamstreet ขอบคุณครับ